นะครับ อ่า นะครับ วิธีถัดมานะครับ วิธีการแก้สมการ differential equation หรือว่าผมเฉลย เราเรียกว่า homogeneous equation นะครับ ภาษาไทยเราไปอ่านหนังสือภาษาไทยหลาย ๆ อย่าง เราจะเรียกว่าเอกพันธ์ homo แปลว่าหนึ่ง นะครับ homo นะไม่ใช่ฮอร์โมนนะครับ homo homo นะ homogeneous แปลว่าการเป็นเนื้อเดียวกัน นะ homogeneous อย่างเช่น น้ำอย่างเงี้ยน้ำอย่างเวลาเราตักน้ำมา คุณจะตักมาน้อยตักมาเยอะคุณสมบัติของน้ำต้องเหมือนกันถูกไหมนี่แหละเขาเรียกว่าน้ำมันเป็น homogeneous นะครับ ถ้าเป็นภาษา ทางด้านไฟฟ้าเราอีกมุมหนึ่งเราจะเรียกว่า isotropic ก็คือคุณตักด้านไหนก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไปตักเค้กเงี้ยหน้าเค้กกับ แป้งเนี่ย แล้วเราตักมาข้างบนเนี่ยข้างบนกับข้างล่างไม่เท่ากัน เราอย่างเงี้ยเราจะไม่เรียกว่า homogeneous นะนะคำคำอธิบายของมันนะ อ่าสมผมผมจะใช้คำว่า homogeneous แล้วกัน เดี๋ยวเวลาออกออกเป็นเอกพันธ์เดี๋ยวคุณไม่เข้าใจอีกนะ นะครับ homogeneous คืออะไรครับ หลักการของ homogeneous ก็คืออะไร concept ของเขาคืออะไร คุณต้องเข้าใจ concept ก่อนว่า concept คืออะไร concept หรือหลักการของ homogeneous ก็คือว่าเราจะทำสมการอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ สมการคือสมการ differential equation นะครับ สมการเชิงอนุพันธ์เนี่ย นะครับ ที่ที่มันไม่เป็นที่มันไม่เป็นสมการ separate นะครับ ที่มันไม่ได้เป็นสมการแยกตัวแปรได้เนี่ย ให้มันเป็นสามารถ ให้สามารถเป็นสมการแยกตัวแปรได้ นะครับ เพราะถ้าเราสามารถทำให้มันเป็นสมการแยกตัวแปรได้แล้วเนี่ย เราก็ทำการ integrate ได้นั่นเอง ง่ายๆนะครับ concept ง่ายๆนะ นะครับ คืออย่างสมมุติว่า เราอาจจะหรือเราพูดง่ายคือวิธีการเปลี่ยนตัวแปรนั่นเองเหมือนกับเวลาเรา integrate ค่าเข้าไปนะครับ ถ้าเราเรา สมมุติว่าสมการมันออกมาเป็นลักษณะคือ f x y dx บวกกับ g x y dy ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่สามารถแยกได้นะ เห็นไหมครับ มันมีฟังก์ชัน f กับ x อยู่ติดกันอยู่ อันนี้ f กับ x ติดกันอยู่ เราไม่สามารถแยกกันได้ แต่ถ้าเรามีกระบวนการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นะ แล้วเราสามารถที่จะทำให้มันเป็น เปลี่ยนตัวแปรนะครับ เช่น เปลี่ยนเป็น h ออกมาเป็น hx นะครับ ก็คือเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็น dx แล้วเปลี่ยน y เนี่ยให้เป็นตัวแปรใหม่เป็น hg a b c f g h i i ก็ได้อะ i เห็นไหมครับ เราจะพบว่า concept นะครับก็คือสมการที่มันไม่สามารถแยกตัวแปรได้ เราจะทำการกระบวนการอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เพื่อให้มันเป็นอะไรครับ มันจัดสมการใหม่ ให้มันเป็นสมการแยกตัวแปรได้ โดยการเปลี่ยนตัวแปรแทนที่จะเป็น y ก็อาจจะเป็นตัวแปรชนิดหนึ่งเป็นอะไรครับ เป็น v
V
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันเป็นเหมือนกับสมการอะไรแล้วครับ separate นะครับ ก็คือเราก็ integrate ได้เห็นไหม อันนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น hx บวกกับอะไรครับ v
V
r iv
I V E.
บวกกับเท่ากับ c นั่นเอง อันนี้คือ concept ของ homogeneous นะครับ อ่า ทีนี้เราต้องมาดูนิยามมันก่อนว่า มันมีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ homogeneous นะครับ เวลาคุยก็จะได้คุยได้ด้วยภาษาเดียวกันได้ นะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำความเข้าใจก็คือ ฟังก์ชัน homogeneous นะครับ ยังไม่ใช่สมการนะครับ เป็นแค่ฟังก์ชันก่อนนะครับ ฟังก์ชันเอกพันธ์นะครับ หรือว่าฟังก์ชัน homogeneous function นั่นเองนะ คำว่าฟังก์ชันเอกพันธ์คืออะไรนะครับ เขาบอกว่า อ่าผมเขียนนิยามให้เลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่านิยามเขาบอกว่าถ้า ถ้าให้ pxy นะครับ เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ นะครับ ระดับ n ตัว n นะ ตัว n ตัวนี้ตัว n นะครับ โดย ถ้าแทนค่า x ด้วย tx นะครับ ตัว t คือเอา t มาคูณกับ x ธรรมดานี่แหละนะครับ และ y ด้วย ty นะครับ แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว f นะ ไม่ใช่ตัว p ฟังก์ชันแล้วกัน แล้วฟังก์ชัน tx ty เขียนใหม่ได้เป็นก็คือ f t x ก็คือเราเราแทน x ด้วย tx y ด้วย ty แล้วเมื่อแทนไปในฟังก์ชันแล้วผลที่ได้คือจะเป็นกลายเป็น t ยกกำลัง n เป็นฟังก์ชันเดิม x กับ y เราจะเรียกฟังก์ชันนี้ว่ามันเป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ นะครับ อ่าลองดูตัวอย่างนะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจนิยามนะครับ แต่ว่า ถ้าใครพอเข้าใจนี่ก็จะเริ่มเข้าใจภาษาคณิตศาสตร์มากขึ้น
เออ
นะ
สาม
ลองดูตัวอย่างที่ว่าพวกนี้เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์หรือเปล่า นะ แล้วเป็นเอกพันธ์แล้วเป็นออเดอร์อะไร ถ้าเป็นเอกพันธ์เป็นเอกพันธ์ออเดอร์อะไร อ่า นะครับ อ่าดูแล้วทำไปทีละข้อก่อนอย่าเพิ่งเขียนก็ได้นะครับ ดูเขาให้เข้าใจก่อนว่า อ่ะดูอันแรกก่อนนะครับ เราต้องดูนิยามมาก่อนเขาบอกว่าเราจะเช็คว่าสมการพวกนี้เออไม่ใช่ฟังก์ชันพวกนี้มันเป็นสมการกับฟังก์ชันต่างกันไง สมการกับฟังก์ชันต่างกันยังไง เอาง่ายๆก่อน สมการกับฟังก์ชันต่างกันยังไง
สมการหาค่าได้เลย มันสามารถหาค่าได้
ฟังก์ชันเห็นไหมครับ มันจะเป็น
เราไป
ฟังก์ชันเท่ากับ x กำลังสองนี่คือด้านซ้ายมือมันไม่เท่ากับตัวเลขหรือมันไม่เท่ากับศูนย์ ถูกไหมนะครับ ถ้าผมบอกว่าอันนี้เท่ากับห้าอันนี้คือสมการ ถูกไหม นะครับ ฟังก์ชันคือคุณแทนค่าใดๆเข้าไปก็ได้นะครับแทนค่าเข้าไปนะ จริงๆฟังก์ชันมีนิยามนะครับก็คือคุณก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะเรามาดูว่าเขาถามว่าฟังก์ชันอันเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันเอกพันธ์หรือเปล่า นะครับวิธีการแทนว่าฟังก์ชันมันเป็นฟังก์ชันเอกพันธ์หรือเปล่าคือเราก็แทน x ด้วยอะไรครับ tx แทน y ด้วย
ที่ว่า
ty เข้าไปในฟังก์ชันแล้วดูซิว่า มันได้เป็นในหมวดก็คือ t ยกกำลัง n หรือเปล่า นะครับอ่ะกอไก่เพราะฉะนั้นเราก็แทน x ด้วย tx y ด้วย ty ได้อะไรครับ เราก็จะได้ฟังก์ชัน tx ty ได้อะไร x ก็แทนด้วยอะไร
T x
tx ยกกำลัง
สอง
สองบวกกับสอง
T x
tx บวกกับ
คูณกับ T y
ty ถูกไหม แทน x ด้วย tx y ด้วย ty นะครับคุณก็หาค่ามาได้เป็นอะไรครับ t กำลังสอง x กำลังสองบวกกับสอง t คูณ t ก็ได้อะไรครับ
T กำลังสอง
t กำลังสอง x y นะครับ สองนี่มีอะไรเป็นตัวร่วม
T กำลังสอง
อ่ามี t กำลังสองออกมา x กำลังสองบวก สอง xy อันนี้มันคือฟังก์ชัน fx ไหม มันคือฟังก์ชัน fxy ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ตัวเดิมไหม ใช่
ครับ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันมี t ยกกำลัง n คูณกับ fx ตัวเดิม แสดงว่าฟังก์ชันนี้เป็น เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ออเดอร์เท่าไหร่
สอง
ออเดอร์สองเพราะว่าตัวนี้คือ
สอง
n นั่นเอง อันนี้เป็นเอกพันธ์อันดับที่สอง n เป็นสองนั่นเอง แทน x ด้วย tx y ด้วย ty แล้วสามารถดึง t ออกมายกกำลัง n ได้แล้วเป็นฟังก์ชันเดิม เราจะเรียกฟังก์ชันนั้นว่ามันเป็นฟังก์ชันเอกพันธ์นะอ่ะขอไข่ tx ty ได้อะไรครับ ก็ square root ของ
T X
tx ty
T Y ลบ T Y
ลบ ty นะครับ t คูณ t ได้อะไร
T กำลังสอง
t กำลังสอง
T กำลังสอง x y
xy ลบ
T y
ty อันนี้ t กำลังสองถอด square root ได้อะไร
T
ได้ t ออกมา t square root xy
x y ลบ
ลบ ty
T y
มีอะไรเป็นตัวร่วม
T
t เป็นตัวร่วมนะครับ t y อ่า t square root xy
x y
ลบกับ y ตรงนี้มันเป็น fx ไหมครับ
ครับ
เป็น fxy เหมือนเดิมใช่ไหม อันนี้เป็น t ใช่ไหมครับ t ยกกำลังอะไร
หนึ่ง
หนึ่งแสดงว่านี้ n เป็น
หนึ่ง
หนึ่งเป็นเอกพันธ์อันดับที่หนึ่งนะอ่ะคุณลองทำคอควายที่คอควายเป็นไหมอ่าคอควายเป็นไหมครับ ลองทำคอควายที่คอควายเป็นไหมให้ผมทำผมก็เขียนได้สบายผมอะคุณไม่ยอมทำกันเองอ่ะ f t x t y ก็จะเท่ากับ t x ยกกำลังสามบวก
x กำลังสาม T y
t y ทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ
กำลังสาม
ก็จะกลายเป็น t กำลังสาม x กำลังสามบวก
T กำลังสาม T กำลัง
t กำลังสาม y กำลังสามมันมี t กำลังสามเป็นตัวร่วม
ครับ ครับ
ใครดึงอย่างนี้ออกมาไม่เป็นอีก ผมว่ามีแน่นอนนะครับ ดึงตัวร่วมออกมาไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ t ยกกำลัง n แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น fx เหมือนเดิมเห็นไหมตัวมันเป็นตัวเดิมมันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็น homogeneous n เท่ากับอะไร
สาม
สามนะอ่ะผมผมแทรกขั้นเป็นคอควายสองแล้วกันไปควายสองนะครับ
ตาตาเนี่ยเราไม่เหลือแล้ว
ผมถามว่าเนี่ยเป็น homogeneous ไหมอ่ะ x กำลังสามบวก y กำลังสองเนี่ยลองทำดิมันเป็นสมการเอกพันธ์ไหม
T กำลังส อง t กำลังสาม ไม่เป็นครับอาจารย์
เป็นเพราะอะไรไม่เป็นเพราะอะไรอ่าถ้าเป็นเป็นออเดอร์อะไร ถ้าไม่เป็นไม่เป็นเพราะอะไรต้องตอบให้ได้
ไม่เป็นเพราะว่ามันดึง t ออกมาไม่ได้
อ่าเพื่อนบอกว่าไม่เป็นเพราะดึง t ออกมาไม่ได้ ดึงออกมาได้แต่ว่าได้ไม่หมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่า
มีแค่ T
เราก็แทน f t x อันนี้ยังไม่เข้าเรื่องเลยนะ เอาแค่นิยามมันนะครับ
T X
ถ้าคุณไม่ได้ตรงนี้คุณก็
T Y
t กำลังสาม x กำลังสาม t กำลังสอง y กำลังสองมีอะไรเป็นตัวร่วม
T
t กำลัง
สองครับ
สอง นะครับ t x กำลังสามบวก
มันจะดึงดึง
y กำลังสอง
Y สอง
อันนี้เป็น f x y ไหม
ไม่
ไม่
ไม่ใช่ เพราะนั้นไม่ใช่มันก็คือ มันก็ไม่ใช่เป็น
ไม่เป็น
โฮโมจีเนียส
สมการ homogeneous
อาจารย์ครับ
ไม่ใช่ครับ
อาจารย์ครับแบตจะหมดแล้ว
อ๋อโอเคนะครับ ถ้าไม่ใช่ปุ๊บมันก็จะไม่ใช่สมการ homogeneous นะครับ เพราะมันไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของ t ยกกำลัง n ได้
ไปเที่ยวแล้ว
อ่ะ
มันดูเทของเล่นที่
นะครับ อ่างองูล่ะ งองู งองูเป็นไม่เป็น อ่าผมเขียนไว้เลยแล้วกันนะครับ รอไปคุณก็ไม่ตอบนะครับ ก็เป็น t x ยกกำลังสองบวกกับ sin
I T X
t x คูณกับ ty นะครับ นี่ก็เป็น t กำลังสอง x กำลังสองบวกกับ sin t กำลังสอง x y นะครับ ตัวนี้มันดึงตัวร่วมออกมาได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหมครับ ดึงออกมาได้ไหม ดึงออกจาก sin ดึงมาได้ไหมครับ
ไม่
ไม่
ไม่ได้ เราไม่สามารถดึงไว้ได้ เพราะนั้นเราสามารถจัดอยู่ในรูปของ t กำลัง n f x y ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะนั้นไม่ได้นี้ก็ไม่ไม่เป็นนะครับ
ไม่เป็น
ถ้าเราไม่สามารถจัดอยู่ในรูปของ t ยกกำลัง n f x y ได้ เราจะถือว่าฟังก์ชันนั้นก็ไม่เป็นฟังก์ชันเอกพันธ์ตามนิยามนะครับ อย่าไปฝืนนิยามของเขานะครับ
ไม่ฟื้น
จอจาน f t x t y ได้อะไร e กำลัง t x หารด้วยอะไร t y ถูกไหม
T Y ครับ
คูบวกกับ tan
N T Y
t y
ส่วน T
t x นะ t กับ t เป็นไงกันครับ
ครับ
ตัด ตัด เหลืออะไรครับ e x y บวกกับ
E กำลัง N
tan
Y
y ส่วน x อันนี้มันคืออะไร มันคืออะไร คือตัวเดิมถูกไหม
ครับ
f x y
เป็น
เป็นหรือไม่เป็นครับ
เป็น
เป็น เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆ มันก็คือมี t ยกกำลังอะไรอยู่ กำลังศูนย์อยู่
ศูนย์ ทีละศูนย์
เพราะว่า t กำลังศูนย์ได้อะไร
หนึ่ง
ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็น
n เท่ากับศูนย์
n เท่ากับศูนย์นั่นเอง นะครับ